โอ้
กล้องยี่ห้ออย่างดีเลยวะ
สวัสดีครับผมนี่เสี่ยบอสครับสวัสดีครับ
พี่เสียบอด
นี่ครับเสี่ยบอสครับโอ้
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ที่เพิ่นว่า โทรมาเมื่อกี้นะหมู่ผมเขาทำงานราชการนี่ยังตลาดน่ะ
อ๋อ
ครับ
ว่าเสี่ยบอสสิมาว่าซั่นนั่นอยู่เฮียนเด้อว่าซั่น
แม่น
ผมก็เตรียมการไว้ก็เลยเตรียมต้อนรับซั่นดอกว่าเสี่ยบอสเด้ว่าเป็นคนเป็นเฮียว่าซั่น เป็นเฮียว่ารวย
เออ
ว่าเขามีเงินหลายล้านซั่นแม่นอยู่
เฮ้ย คือว่าสั่น
อยากเหลือเห็นหมู่ผมบอกเนาะผมก็เลยเตรียมต้อนรับผมเลยบอกไปเส
มา
มา
มานะ
ครับครับเอา
มันยังสิบ่ได้ขั้นตอน
มื้อนี้เพิ่นมาเลี้ยงเขาแล้วโอ้มื้อนี้ขอบคุณมันหลายๆครับเพิ่นมาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำครับมาฮอดเฮียน
ลูกพี่ซื้อมาให้เด้อ
เพิ่นมาแต่ทางสารคามครับนี่
พี่ได้นี่ซื้อให้
ลูกพี่ซื้อมาให้
บ่
งานครับคุณน่ะคุณขับรถให้
เรา
โอ้ที่โอ้
นี่
เราไปเก็บเงินดอกอยู่
ต้องเก็บเงินดอก
อ๋อบ่ครับอ๋อ
ลูกค้าเราหลาย
อ๋อลูกค้าเราหลาย
งานครับ
ครับครับ
มาพี่เจ้ามานั่งนี่
ครับครับ โอเคครับผม
โอ้
ครับเดี๋ยว
วันนี้มีโอกาสเดี๋ยวมากินข้าวกับนายอั๋นนะครับวันนี้โอ้
งานครับผม
เป็น FC เราติดตามเรามาโดนแล้ว
ครับโอ้ขอบ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเงียวกัน
เจ้าสินั่งไส
เดี๋ยวผมเงียวแป๊บนึงครับ
ฮะ
ฮะ
เงียวกันเข้ากัน
บ่
แป๊บเดียวครับ
เอาไป ตำปลา ปลาถูกดิ
นักแสดงขอยอกันครับเดี๋ยว
สายมีตุ่มเบิ่งยางมานั่นมานี่พร้อมมาพี่
โอ้
ไอ้อยากกินตูนี่แม่นอีหลีบ่
อันไหนครับ
ไอ้อยากกินตูไอ้มักตูนี่แม่นอีหลีบ่ผู้สาวบ่
โอ้ยอันช่วงนี้มัน
เล็กน้อยบ่
ชื่อแล้วครับผมบอกนี่ ผมบอกตรงว่าเป็นแบบจังได๋เว้า คอนเทนต์ซื่อๆนี่ล่ะครับ
อ๋อ
โอ้คอนเทนต์ครับ
เห็นเนาะ มากินของกันก่อน
แม่น ครับผมครับ
มากินของกันครับ
ทำไปแล้วครับพี่เอาเลยครับทำไปครับ
ครับผมครับครับ
โอ
แซ่บเลย้
ครับผม
ตำปลา
โอ้กล่องมาตรฐานยังดีเลยว่ะ
ครับผม ครับ
มานั่งกินของกันก่อน
ปลาตัว
เฮ็ดเขาเฮ็ดอิหยังน้ำเขาบ่ครับนี่เฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังน้ำเขาบ่
อันไหนครับ เมื่อกี้ผมก็เฮ็ดเดินหน้าผมเพิ่น เอาหน้าผมไปหมดแล้วเพิ่น
เจ้า
หลอกผมไปเส้น
เหี่ยวเจ้าล้างมือไป
ฮะ
อยู่เหี่ยวเจ้าล้างมือไป
โอ้ผมตามอยู่ข้างล่างก็ได้ผมบ่เห็นเหี่ยวถือมือปานนั้นเด้อ
บ่
เด้
เอาเลยครับโอเคครับ
โอ้
เออ ไปกินข้าวนำกัน
มากินของกันเนาะ
เอา เนี่ย
มามันชอบ
ตำปลาของมักได้นี่
ครับครับ ที่สอนมาละ
ร้านเจ้ามักได้นี่ซื้อมาฝากนี่
นี่
เออสอนนะ
หมอต้องซ่อนดอกนี่ละบ้านๆนี่ละ
เออชอบไหม
เห็นบ่
นี่อย่าซ่อน
โอ้
ยังไม่ล้าง
โอเค
รสแซ่บ
ลูกพี่ก็ดีแต่ว่า
ๆครับหนีเดียว
ครับผม
คือของไม่กิน
อืมนะ
ไม่ซื้อบาทเลยลูกพี่ก็เสี่ยงมาเลย
นะครับโอ้ทั้งปิ้งปลาปิ้งไก่โอ้ยดีจังเนาะ
ครับ
โดนเธอมาก
ผมเที่ยวมาก
แม่นบ่ อืมบ่
ถ้าเราไม่เห็นธุระพอดี
ที่
ครับ
อ๋อ
ทุกคนขับรถไปน่ะ
บ่
ใจดีลูกพี่ผม
อ๋อ บ่ครับ อยากเห็นตัวจริงเพิ่นนะนั่นตัวจริงเพิ่นแม่นบ่วะนั่นบ่ที่เพิ่นนั่งในรถบ่
เนี่ย
แม่น
แม่ครับ
แต่ที่เพิ่นเดี๋ยวลงมาบ่
ฮะเราก็ลงมา
เดี๋ยวเพิ่นจะมา
มาอยู่มาครับผมเนี่ย
อ๋อครับ อืม อืม
มีแต่เราดูแลหมดเลย
บ่
แม่นครับ ผม
ว่าเป็นคนมีเงินหลายบ่ครับเรื่องนี้
โอ้โห
โอ้โห
กระเติบนึงแล้ว
บ่
แม่น
เห็นหมู่ผมโทรมาบอกว่าให้อยู่เรือนเด้ออย่าไปไสว่าซั่น
อืม
แต่ว่าห้วยผู้ใดว่าซั่นเด้เสียบอดซั่นเด้
โอ้ยที่ในบ้านนี่ของที่มันนี่บ่40
อืม
50ไร่แม่นบ่ครับ
บ่
แม่นครับแถวนี้
อ๋อบ่
ซื้อไปหมดเด้
ครับอืม
ลูกค้าเพิ่นหมดทั้งหมด
บ่เพิ่นเฮ็ดหยังครับเสี่ยบอดเพิ่นขายพระบ่
ทั้งขายพระนี่เจะบอส
นี่เสียบ้าน ผมนี่เสียบ้านนะครับ
บ่ เอ้าอันผู้นั้นคือผู้ใด
ลูกพี่ใหญ่เด้
อันนั้นลูกพี่ใหญ่เลยเสียพัฒนา
ที่ เสียพระนะ
อันนั้นลูกพี่ใหญ่
นั่น เสียพัฒนา
โอ้โห
เรามาส่งซุ่มผมไว้
เสียพัฒนา
เดี๋ยวสุภากันไปใส่เด้อพะนะ
ครับอ๋อเสียพัฒนาที่ครับ อืม เสียพัฒนา
ได้อยู่เนาะ
ได้ครับจอด เมื่อกี้ไปจอดรถซื้อกับเขาเสียครับนี่ ผู้ซึ่งพี่จอดรถซื้อกับเขาเสียซื้อมาแต่เสีย
แต่ว่าร้านประจำเล่า ข้างอันเขาย่างตลาด
โอ้ครับโอ้โห
ร้านประจำเล่า
โอ้พี่
แซ่บของเราอยู่ดีเนาะ
แซ่บ
ครับอืม โอ้ยหันนี่ ผมเที่ยงในวันสิมาช่วงบ่ายสาม
เออ
บ่ายนี้ผมเลยกินข้าวสักหน่อยจะกิน
หมู่บ้านก็มาเด้บ่อยู่
เที่ย
แม่นครับหมู่บ้านผมมาตายอยู่เป็นชั่วโมง
โอ้ยผมกำลังบ่มีคนมาเนาะวันผมก็หนีช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ออกไปแล้ว
ลูกพี่ว่าอันนั้น
เออ
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เขาเนี่ย
เออ
เผื่อได้เอาอะไรไปให้เขาขาดเหลืออะไรวะท่าน
แม่น
เที่ย
นะ
อ๋อครับอ๋อ
มาหอดบ่อยู่เลยโอ้เสียดายครับเลยว่า
อืม
นี่ล่ะ
ครับ
จังไดก็ตั้งใจมาแล้วมื้อนี้ก็เลยนัดมาใหม่
อืม
แม่นครับ อยากเห็นไอ้อันตัวเป็นๆเนาะ
โอ้ครับ
โอ้เห็นแต่ในทีวีเห็นแต่ในโลกโซเชียลเนาะ
โอ้ เงี้ยเนาะ อัน
ดังคักเนาะ
อาจจะสำนองที่ว่าเบิ่งนี่ว่าแต่จะเบิ่งช่องปลอมนะครับคนเอาคลิปผม
ช่องแท้เอาเบิ่งเนี่ยเอาช่องแท้มาเบิ่งเนี่ยช่องแท้ไหม
ช่องแท้ผมมัน
ชื่อหยัง
ชื่อหยัง
คนกาฬสินธุ์อารันพุทธแหลมมีโทรศัพท์บ่ซั่นผมสิบอก
โอ้ผมบ่มีแล้ว
ใน YouTube
ไม่รู้
ก่อนสิได้ฮู้นะเพราะว่าผมบ่เฮ็ด TikTok เสียเด้
แม่นนี่ฝากเขาเจ้าติดตามไว้เนี่ย
ครับผม
เพราะว่าเฟซปลอมนี่มันหลาย
อือฮึครับ อืม
ลองพิมพ์มึงครับ
ชื่อถูก ใน YouTube นะครับไม่ใช่เฟซนะครับ ในช่อง นะครับตัวนึง
เอ๊ะ
อันนี้มันเฟซด้วยครับมันก็เลย
เดี๋ยว YouTube บ่
ครับ YouTube ครับ
โอ้มี YouTube ครับ เอาเฟซบ่เล่นบ่เฟซ
เฟซผมมัน ผมก็เรียนอยู่ดิ
เออ
ผมเรียนอยู่แต่คนติดตามก็แค่20,000กว่า
เอา
อืม
แล้วพวกที่ตามหลักแสนนี่มีแต่ของปลอมหมดดิ
แม่นครับนี่ครับคนกาฬสินธุ์อำเภอท่าเรือ
อ
คนติดืตาม90,000กว่า
ม
ดีบ่ดีถ้าพี่ติดตามแล้ว
นี่ดิ
นี่เดี๋ยวแสดงว่าพี่ติดตามแล้วแม่น ครับแม่นแม่นแม่นครับนี่แหละ นี่ช่องแท้ผมเลยครับ
นี่ ช่องแท้ YouTube เรานะครับคนกาฬสินธุ์อรัญภูท่าแร่
ครับผม
นะครับนี่ฝากติดตามเราไว้
คนติดตาม 90,000กว่านั่นแหละนะ
คนติดตาม90,000กว่า
ครับผม
เว้ยของปลอมหลายกว่าตัวนี้
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ของปลอมมันหลายอยู่ ของปลอมจังผู้ใดเฮ็ดขึ้นมา ช่องปลอมหลายขนาดเลย เต็มเลย
ไอ้ตัดต่อเองเลยบ่ครับเนี่ยคลิป
แม่นครับตัดต่อเองครับ
ผู้ใดตัดต่อให้
อัน ผมเฮ็ดเองเด้ใส่คอมโน้ตบุ๊กตัดต่อเด้
บ่
อืม
แม่นครับ
โอ้เฮ็ดเป็น
ใส่คอมโน้ตบุ๊กตัดต่อเอง
อื
<laughs> ผมเฮ็ดเอง
มขอท่าบ่เฮ็ดเองหมด
แม่นผมเฮ็ดเองนั่นแหละครับบ่มีผู้ใดช่วยหรอกครับ
อืม
ครับผม
ขอทาง
ก็ ลงไป
ลงมื้อใดนี่คลิปนี่
ก็ลงมือนี่นะครับผม
โอ้ลงด่วนเลยแม่นบ่
ครับลงมือนี่แหละ ครับ
เดี๋ยวสิไปกดแชร์กดติดตามนะลงแต่
ครับผม
YouTube แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับลงใน YouTube ส่วนมากแต่เฟซบุ๊กก็ลงอยู่แต่ว่ามันก็
แต่ Facebook นี่ Facebook มันไล่ได้ดีเด้เลี้ยวคือบ่เฮ็ด
ผมก็เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันก็บ่ค่อยลงคลิปดู
เด้อ อุ้ย
เอาลูกพี่ขึ้นมาไว้
พี่มันมา
เอา
มาลูกพี่
กับเขาให้แหน่
สวัสดีครับผม
กับเขาไหมสวัสดีครับ
เอ้า
ครับ
กับของอีหยังครับ
เอา
เอาอย่างเนาะ
กับเขาซื้อมาให้ผู้เฒ่าว่าหันไหม
ฮะ
โอ้
เอา
บ่ได้กินเด้อครับ ผมเด้อแล้วกิน
ไปผู้เฒ่ากินหยังปะนี่
ผมเด้อแล้วกินผมบ่ได้กินเด้อครับ
โอ้ยอีกแล้วเนาะ กูศูนย์เหรอวะ ถ้าอันยังกลับเลยสูอ่ะ
เฮ้ย
ยังกลับ
โอ้ เฮ้ย นี่ โอ้จังได๋มันมาปล่อยเฮาไว้นี่บัดนี้
โอ้
นี
เออ่ อิหยังวะ
กับเขาผู้โถเพิ่นว่าซั่นครับ
เหี้ยเอ้าก็บ่รู้จักกันน่ะ
เฮ้ย
เอาก็บ่บอกแหม
โอ้ยก็บ่บอกเนาะ
อืม
เฮ้ย ผู้ใดไปส่งเฮาเหรอครับบัดนี้ ไอ้
โอ้ย
ว่าเด้อบัดนี้เฮ้อ เพิ่นก็สินั่นที่บ่ได้บอกกันเด้อครับตอนแรก
บ่ได้บอกเลยครับนี่บ่รู้เลยเด้นี่
ติ
โอ้ย
โอ้ยแต่มันเสียบๆเนาะกู
ก็ว่าอยู่เพิ่นก็ซื้อมาให้หลายเที่ย
เออ
เออ
มันได้ที่มันซื้อไม่ผู้เฒ่าติ โอ้ตายแล้วเนาะกูเนาะกลับไปกูถึกอีกแล้วเนาะ
เอ อ
จังไดเนาะบัดนี้
อืมอันนี้เนาะ
ก็ลองโทรหาเลาแหน่เป็นหยัง ไปซื้อให้เลาใหม่ก็ได้คราวเดียว
อืม
แอนมีรถบ่เนี่ย มีส่งได้บ่นี่ครับ
มีครับเนี่ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
บ่ไกลเด้
อืม
เอ้ารถมาด้าอยู่ไสคือว่าออกรถเก๋งไหม
ก็อยู่นี่แหละครับก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ
เออ
จอดไว้หรือสิจั่งใดมาจั่งใดซั่นครับ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอา ลองโทรหาเลากันนะ โอ้ยตาย
<laughs>
เราก็ว่ามันซื้อมาให้เรากิน
เออ
อืม
ตัดสายเลยครับ
จัดสายเลย
ตัดสายเลย เฮ้ย
อืมแย่แล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เพิ่นสิมาอีกบ่ล่ะครับนี่
บ่มาแล้วครับบัดนี้กลับจังได๋เนาะบัดนี้
อืม
ข้อยว่าแล้ว เจ้าน่ะเป็นผู้กิน
เฮาได้กินบ่แม่นผมเด้
โอ้ย
แหมบัดนี้ โอ้ยเสื้อกับผม
ไปซื้อให้เลา ใหม่ก็ได้ตั่วเจ้ามีเงินจักบาทยืมข้อยยืมก่อน
บ่ยากซื้อมาให้กินแค่ใดเฮาบ่ยาก
บ่
มีงานซื้อไหม
อ๋อ
ข้อย
เหลือเท่าใดเจ้า
10 บาท
เฮ้ยผมเหลือเท่าเด้
ลองยืมเงินเลาก่อนก็ได้ตั่ว
ได้บ่ เอาจัก70ได้บ่ครับให้มันพอร้อยไหม
อืม แม่นบัดนี้
จัก70ได้บ่ให้มันพอร้อยไหม
แม่มันมีบ่เนาะของผมอันนี้บ่มีบ่ บ่มีเงินเนาะบัดนี้โอ้ย
บ่ยืมก่อนก็ได้นี่
มายืมก่อนเลย70 บาทได้ไหม
อันนี้มาคันเข้าบ้านมันก็คราวเดียวล่ะ
อืมเฮ็ดจั่งใดบัด อืมเดี๋ยวเนาะบัดนี้เนาะ
ได้บ่
ยังบ่ทันไปกดเลยบัดนี้ส่วนมากมันกดเอาซ้ำแหม
ข้อยบ่ทันได้กินซ้ำเดะว่าหั้นนี่
ตายบัดนี้ ตาย
มากินปิ้งตับคำเดียวนึง
แหมบัดนี้
เลามักกินตำปลาเนาะข้อยก็ว่าอยู่เลาคือซื้อตำปลามา ข้อยบ่ได้กินเลยล่ะตำปลานี่ข้อยบ่ได้แตะเลย
บ่ได้กินคือกัน ผมกินแต่ปิ้งตับ
อืม
เจ้ากิน
อืม
เจ้ากินอยู่
กินแต่ปิ้งตับเด้ผมก็มีอยู่20บาท
นะ
เอามาให้ผมยืมก่อน เจ้ากินไปจักคำว่าหั้นนี่
อืม จั่งว่าเด้อบัดนี้จำบ่ได้แล้ว เออ จำบ่ได้เด้บาดนี้
ข้อยเห็นแต่รอยเจ้ากินแล้วนี่
เออนั่นแหล้ว
อืม
เจ้ากินไปจักคำแล้ว
อืม
ข้อยกินแต่อันนี้เดี๋ยวข้อยไปซื้อรับผิดชอบปิ้งตับปิ้งไก่บ่มีผู้ใดแตะเดะเนาะ
อืม
บ่ปิ้งไก่ทันได้กินครับ
เจ้าได้กินปิ้งไก่ไป
ผมกินแต่ปิ้งตับ
เออผมก็
นี่ 20บาทพอดี กับข้าวเหนียว
เออ
เจ้าได้กินปิ้งไก่ไป
พออยู่20 บาท
ไอ้
ฮะ
<laughs> ปิ้งไก่ผมว่าท่านกินเลย ปิ้งตับผม
นี่
เออ
ก็ท่านได้กินผมกินแต่กากผมก็ตำปลาเนี่ย
เออเอา
เดี๋ยว
นี่เอา
กากหมูตามปลา
เออคิดเบื้องเลือดนี่
เออ
เออเจ้ารับผิดชอบกากหมูกับ
เออ ได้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 
เออกับตามปลาเออ
ตำปลาเด้อ
ได้ครับได้
ผมจะเอาปิ้งตับเด้อ
ได้ครับได้
สองปิ้ง
เอาแล้วปลาผู้ใดกิน
ผมว่าต้องกินป่าเด้อ
บ่ปลาไปกิน
ผมว่าต้องกินป่าเลยครับพี่
เฮ้ย
ป่ามันน่าจะกินได้ครับ
เงินบ่
เรื่องเมียนตัวครับผม
แม่นบ่ไสลองแบมือเบิ่งดูมีรอยปลาบ่
มือผมมีเลย
เอ้าผู้ใดกินปลา
อืมเดี๋ยวได้หน่อยนี่
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเนาะ
อืม
ยังไงเนาะเฮาบัดนี้
เดี๋ยวข้อยซื้อปิ้งตับก็ได้ ปิ้งจักบาทเด้อ
อืม
เจ้ามีจักบาทข้อยยืมก่อนได้ไหมเจ้ากินหยังแหน่ว่าหั้นนี่
ปิ้งละ 10 นี่นะ 20บาท กินปิ้งตับสองปิ้งได้
โอ้ พอบ่ล่ะ30 บาทเรา เจ้าซื้อตำปลาให้เลาเด้อ
ได้ตัวครับ
กับปลา
อืม
ได้ครับ
ประมาณอันนี้ก็เท่าใดก็50อันนี้ก็30เป็น 80 ของเจ้า 80 บาท
30 อันนี้ไม้ละ10 บาท
ของเจ้า80 บาท
แม่น
มาเอามาก่อนเลย อันนี้ยืมมอไซค์ไปซื้อโทรหาเลาแหน่เป็นหยังลูกพี่เลาสิร้ายเลา
อืม
แฮ่งร้ายแฮ่งนั้นเลาตามเงินเขาบ่ได้ โอ้เราก็นึกว่ามันซื้อมาให้เรากิน
เออ เพราะว่ามันซื้อมาให้เฮากินจั่งใด ว่าซื้อให้ผู้เฒ่าซั่นนะ
เออ ก็ว่าสิมาเล่นนำไอ้อั๋นก็ว่าสิ
ว่ามันซื้อมาเลี้ยงไอ้อันบ่ได้แท้โอ้ยเหนื่อยหมดแล้ว
เออคือว่าเลี้ยง นำกัน เลาร้ายบักคักเลยเดะนี่ ก่อนไปนี่
เออ
ถือพาถือบ่วงเลย
ฮัลโหลครับลูกพี่ นี่เดี๋ยวซื้อเครื่องครับนี่กำลังให้เขาไปซื้อครับ ลูกพี่กลับมาก่อนกลับมาก่อนลูกพี่ โอ้เราก็ให้ครับแท้
อืม โอ้ย
เป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะ ตัดสายเลย เมาเลยบ่กินมาซั่นว่ะ
ว่าจั่งซั้นเลยติ
แม่นครับ
เออ
อ๋อเลาคือบ่เคยร้ายปานนี้จักเที่ย
ตายกู
<laughs>
เราสูนแฮงแล้วเราสิเอาไปฝาก
เอ้ยนะ
เมียเราบ่
โอ้
ไปฝากเมียเราบ่
ผมกินแต่ปิ้งตับนี่เบิ่งอยู่นี่ผมกินแต่ปิ้งตับนี่ไม้หนึ่งอยู่นี่
เออ
เออ
ไม่นี่ผมก็กินอยู่ไม่นี่แต่ปลาผมบ่ได้กิน
แต่ปลานี่เลากินกับตำปลา
เออ แม่น มันจะเรากินแม่น
อืมอันนี้ 50อันนี้30แล้วเราซื้อมา
เราบ่กิน อืม
อืม
อ้ายเอาเงินมาก่อนเนาะ
อืมได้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 
อร่อยนะ
อืม
ที่จักบาทได้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก็50อันนี้30 บาท80 บาท
อันที่ทั้งหมด80 บาทนะ
อืม
แม่น
อืม มาเอาเงินมาเดี๋ยวเอาเงินมาให้
เอออร่อยนะ
อืม อยู่ไส เฮ้ยเลามาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เออแล้วไงมั้ง
เนาะ ลูกพี่ อันผมนึกว่ามันซื้อมาให้ผมกินแหม
โอ้ย มึงว่าจะไปฝากผู้เฒ่าฝากผู้เฒ่า
แต่ว่า
อืม
ผมกินแต่ปิ้งตับ
เออ
ไปกินเมิดบัดนี้
นี่แหละ
อืม
ผมก็กินได้ปิ้งตับคือกัน
ของเรากินตำปลากับอันกับปลา
อีกแล้วเนาะ
เออ
แต่ว่าผมใส่เหล้ารับผิดชอบเจ้ารับผิดชอบตำปลากับปลาเด้อ
ได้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 
เออเพราะว่า
ผู้เฒ่าที่กินเขาก็ยังมันเที่ยงหรอ
โอ้
อืม
ผมไปซื้อแล้วจะเข้ากันเลยเดี๋ยวผมไปซื้อจะเข้ากันเลย
นี่เลยเอา นี่เราเอานี่รถมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ไส
เอาไหมเอาไหม ไปซื้อไหมเดี๋ยวเอาเงินให้นี่ไปซื้อรถนี่
เออ
เออเอาเงินมา
พี่เอาเงินมา
เออไปซื้อไปซื้อไปซื้อเดี๋ยวเอาเงินให้
มากล้องถ่ายไปให้
เออ
ซื้อไปซื้อ
เออ
โอ้ขอโทษอะไร
บอกว่าผู้เฒ่าที่กินเขากินเขา
บ่ฮู้จักเนาะ
โอ้
หมดคำสิบอก
เอ้า คือว่าไก่บ่ทันกินไก่ผู้ใดอยู่นี่
จังว่าเด้อบัดนี้
เฮ้ย
ผมบ่ได้
หม่องเจ้านั่งนี่นี่
เออผมบ่ได้กินเด้อ
ฮะ
ผมบ่ได้กินเด้อ
หม่องเจ้านั่งนี่นี่
ผมบ่ได้กิน
บ่
แม่น
อันไก่บ่ทันกินครับ
บ่กินก็ต้องไปซื้อมาใหม่ตัวถิ่มอยู่ปานนั่น
อืม อืม
โอ้
อืม
ตาย
อืม
ของเจ้ายังเงินอีกบ่
หมดแล้ว
ฮะ
ซ้ำนั่นนะครับหมดแล้วมี20 บาทหมดเนื้อหมดตัวเลย
บ่
ใช่แม่นครับ
ไปซื้อผู้เฒ่าที่กินข้าวเที่ยง
เออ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 
เฮ้ยไปเอาเงินมาแม่เร็วๆเพิ่นสิให้
อืม
อืม
ร้อย
พ่อบ่ละ100วันซื้อมาก็300พุ่น
เฮ้ย
โอ้แต่ผมกินแต่ปิ้งตับเด้ลูกพี่
ผมกินแต่ปิ้งตับเด้ลูกพี่
ของเรากินปลากับตำปลากับแคบหมู
กินแต่ปิ้งตับเด้อครับ
เออ เอ้ยก็หลายแท้บัดนี้เอ้ย
ผู้เฒ่าสิกินข้าวดิเนี่ย
อืม
โอ้ จะไปซื้อเลยบ่ครับ
เอาเปล่ากินนี่กินแล้วยังไปซื้อ
โอ้
กินอิ่มก่อน
มา กินก็ได้
เออ เออ
กินก่อน
เออ
ไม่กินแล้วกัน
โอ้โห
เออ
อารมณ์
เพิ่นก็ให้กินเอามากินนำกันเนาะ
เออ เออ
ลูกพี่มากินก่อนก็ได้ครับ
เออ
บ่เคยเห็นเราเป็นจั่งซี้จักเทื่อ
เออ
มาเฮานั่งเพื่อน บ่เคยเห็นปานนี้จักเทื่อ
เออ
เอิ้นเพิ่นมากินนำแหน่เพื่อน
เออ เออ
ผมกินแต่ปิ้งตับนี่เนี่ยไก่เนี่ยมันมีรอยแกะอยู่เนี่ย
อืม
แต่ว่ามันอยู่หม้องเจ้านั่งแหม
เอากินเฮาบัดนี้
กิน บ่กล้ายำแหมวะ
อ๋อซอยกันไม่เป็นไร ซอยกัน
นี่ยังกินรสนี่ผมมักกากหมูเนี่ย
อะไรกัน ในเขาก็กินรถ
กินอืม
เขาก็ได้ซื้อแล้วมั้งกินรถ
อืม
กินรถมันแต่
อืม
ได้ซื้อแล้วล่ะ
ไก่กัน
ครับ
แห้งเนาะ
มากินน้ำกันครับ
เปล่ากินแล้วครับกินเรายังไปซื้อไหมผมไม่ก็ได้
ครับพี่ ครับผม
คือน้องมากดดันเลยเนาะ
ครับ
บ่กล้ากินนะบ่
อยากกันเนาะ
ไก่ผมกินได้บ่เนี่ย
โอ้ยปลานังก็กินโลด
บ่กล้ากิน เอาเอาเจ้าเอาเอา เจ้าเอา น้องๆมันเนี่ย เอา เอาน้องๆมันเนี่ย
อืมอย่าง
อย่าง
มันอยากว่ะ
ฮ้อนๆฮะ
อืม
บ่อยากเลยบ่
มันอยากกินไก่มันอยากกินไก่เดี๋ยว
ฮะ บ่ทันได้อยากเลยบ่
นี่พวกกันกิน